ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิงก์เพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมนะฮะสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมนะที่คลั่งไคล้ในศิลปะปืนทุกท่านครับในคลิปวิดีโอนี้เราจะพาคุณผู้ชมนั้นมาจัดอันดับปืนกันนะครับผมนะว่าปืนอันไหนมันเก่งที่สุดและมันกากที่สุดนะครับผมนะฮะรวมไปถึงนะครับผมนะฮะแถวบ้านไม่เรียกว่าปืนกันบ้างนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูซิว่าปืนอันไหนจะที่โหลที่สุดเลยนะครับซึ่งในแบบ Blox Fruit ของเรานะครับผมนะฮะมีปืนมากกว่าสิบกระบอกด้วยกันนะครับผมนะฮะคุณผู้ชมเคยใช้หมดทุกกระบอกหรือยังนะครับผมนะฮะถ้าเคยใช้หรือไม่เคยใช้ยังไงเนี่ยหรือว่าขาดอะไรไปนะครับผมนะฮะสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับผมนะฮะอีกไม่กี่วันนะครับผมนะฮะก็จะเป็นวันวาเลนไทน์แล้วนะครับผมนะฮะขอให้ทุกคนนั้นสุขสมหวังนะครับผมนะในด้านของความรักนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่นะครับผมนะฮะก็ขอให้รักเรานานๆนะครับผมนะฮะรวมไปถึงนะครับผมนะฮะคู่ชีวิตของเราด้วยนะครับผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นแฟนเป็นเมียหรือว่าเป็นสามีภรรยากันนะครับผมนะฮะขอให้คู่รักของคุณนั้นรักคุณไปตราบชั่วนิรันดร์เลยนะครับอย่างคำที่เขาบอกมานะครับผมนะเขาบอกว่าอย่าบอกรักฉันในวันที่ฉันไม่อยู่นะครับผมนะฮะแล้วก็อย่ากอดฉันในวันที่ฉันไม่รู้สึกแล้วนะครับผมนะฮะซึ่งอยากจะบอกว่านะครับผมนะรักใครชอบใครให้บอกรักกันไปเลยนะครับผมนะบอกผ่านตัวหนังสือก็ได้นะครับผมนะฮะถ้าไม่อยากพูดเสียงดังก็กระซิบเอาก็ได้นะครับคุณผู้ชมฮะตัดเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้เราจะพาคุณผู้ชมนั้นมาจัดอันดับปืนกันทั้งหลายทั้งหมดเลยนะครับผมนะฮะใน map Blox Fruits นั่นเองนะครับผมนะเริ่มกันที่ปืนพิษกันก่อนเลยนะครับผมนะปืนนี้หาได้จากโลกที่สองเท่านั้นนะครับผมนะฮะได้จากการตีโรงงานด้วยนะครับผมนะฮะโอกาส drop ก็ค่อนข้างที่จะ drop ยากอยู่เหมือนกันนะครับผมนะแต่ก็ไม่ยากเกินนะครับคุณผู้ชมฮะซึ่งพูดมาขนาดนี้แล้วนะครับผมนะฮะปืนนี้อยู่อันดับที่ได้อยู่นะครับผมนะฮะถามว่าได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะครับผมนะฮะเออเอาจริงๆแล้วนะครับผมนะปืนนี้คือไม่ค่อยนิยมใช้สักเท่าไหร่ในช่วงนี้เลยนะครับผมนะแต่ก่อนหน้านี้คือแพร่หลายมากๆนะครับผมนะเป็นปืนที่ใช้ในการ combo เนี่ยโหแทบจะ one shot one kill เป็นสายปืนที่โหดที่สุดในณตอนนั้นเลยก็ว่าได้นะครับคุณผู้ชมฮะต่อมาเป็นเรื่องของปืนโคกกันบ้างนะครับผมนะฮะหรือว่า อาร์ พี จี นะครับหาได้จากบอสโลกแรกของเรานั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งปืนนี้นะครับผมนะฮะพี่ยกให้อยู่ในระดับของกากและกันนะครับผมนะฮะ damage แรงจริงนะครับผมนะฮะแต่ลูกกระสุนช้าไปไหนนะครับผมนะฮะโอ้โห มาต่อกันที่ปืนบอสเรือกันบ้างนะครับผมนะฮะซึ่งปืนนี้บอกเลยว่า damage รุนแรงที่สุดในบรรดาของปืนทั้งหมดนะครับผมนะฮะแต่ไม่มีคนใช้คุณผู้ชมฮะค่อนข้างที่จะเล่นยากมากๆเลยนะครับผมนะฮะพี่ให้อยู่ทางด้านของได้อยู่ละกันนะครับผมนะฮะก็คือมีแค่ damage นะครับผมนะ damage มีเป็นล้านนะครับผมนะฮะยิงไม่โดนก็เท่านั้นนะคุณผู้ชมฮะเออต่อมาเป็นเรื่องของปืนโคกกันบ้างนะครับผมนะฮะโคกที่ใช้ในการตำส้มตำทุยไม่ใช่นะครับผมนะฮะซึ่งปืนนี้นะครับผมนะฮะเป็นปืนที่มี damage ค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะครับผมนะสูงยังไงสูงนิดนึงว่าเออนะครับผมนะฮะก็เป็นปืนที่มี damage สูงพอตัวเลยก็ว่าได้นะครับผมนะฮะถ้าถามว่าความโหดความเก่งความนิยมใช้เนี่ยเป็นเช่นไรนะครับผมนะบอกเลยว่ากากนะครับผมนะฮะเอ ยไม่ค่อยมีคนใช้เลยก็ว่าได้นะครับผมนะสำหรับปืนนี้ของเรานะคุณผู้ชมฮะมาต่อกันที่ปืนสั้นยาวนะครับผมนะฮะซึ่งปืนนี้บอกเลยว่าแถวบ้านไม่เรียกว่าปืนดีกว่านะครับผมนะฮะเออดามง damage ก็แบบกระหลัวป่งปงอะครับน้องๆเออพูดไปก็จะหาว่าบูลลี่น้องนะครับผมนะฮะเรารู้กันอยู่แล้วว่าปืนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผมนะยิงมอนมอนยังไม่ตายเลยนะครับน้องๆมาต่อกันที่ปืนคาบูชากันบ้างนะครับผมนะฮะเป็นฉายาหนังสติ๊กยักษ์ซาแล้วนะครับผมนะฮะซึ่งปืนนี้นะครับผมนะบอกเลยว่าโคตรเก่งโคตรตึงนะครับผมนะฮะในยุคก่อนๆที่ผ่านมานะครับผู้ชมแต่ในยุคนี้นะครับผมนะฮะเริ่มเป็นอันดับที่สองรองที่หนึ่งแล้วนะครับผมนะฮะก็ไม่ค่อยเห็นมีคนใช้สักเท่าไหร่แต่ก็ใช้งานเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมนะพอตัวเลยคุณผู้ชมนะเออในยุคที่คาบูชานั้นรุ่งเรืองนะครับผมนะฮะเป็นปืนที่ใช้ในการต่อ combo ได้โคตรดีเป็นปืนที่ใช้ในการตัดจังหวะทำจังหวะนู่นนี่นั่นได้โคตรดีเลยนะครับผมนะสำหรับคาบูชาของเราแต่ล่าสุดนะครับผมนะฮะเป็นที่สองรองที่หนึ่งไปซะแล้วเออต่อมาเป็นทางด้านของปืนลูกซองกันบ้างนะครับผมนะฮะซึ่งปืนนี้บอกเลยว่ากากระรัวป่งปงนะครับผมนะฮะอยู่ในอันดับแถวปืนไม่เรียกว่าบ้านนะครับทุยแถวบ้านไม่เรียกว่าปืนดีกว่านะครับผมนะฮะเพราะว่า damage มันโอ้โหจะลิดจ้อยลอยจริงๆเลยนะครับผมนะน้องๆมาต่อกันที่ปืนพกสั้นยาวกันต่อนะครับผมนะฮะปืนนี้นะครับผมนะมีลวดลายที่ดูเท่สง่างามนะครับผมแต่บอกเลยว่าแถวบ้านไม่เรียกว่าปืนนะครับผมเพราะว่าอะไรนะครับผมนะฮะเพราะว่า skill มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับไอ้ปืนกระบอกแรกที่พี่อธิบายไปเลยคือกระบอกนี้นะครับผมนะฮะเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับผมนะย้อมสีมาเฉยๆแค่นั้นเองคุณผู้ชมมาต่อกันที่ทางด้านของปืนอาคาอิตูนะครับผมนะฮะซึ่งปืนนี้นะครับผมบอกเลยว่าแม่งกากสมชื่อนะครับผมนะฮะปืนนี้นะครับผมนะแถวบ้านพี่ก็ไม่เรียกว่าปืนนะครับผมนะฮะถ้าว่าเป็นปืนเนี่ยมันต้องมี damage ยิงทีเดียวสองทีก็ตายแต่อันนี้ยิงเป็นสิบสิบทีก็ยังบ่ตายแต่เนี่ยเอ้ยมาต่อกันที่หนังสติ๊กธรรมดาธรรมดานะครับผมนะฮะผลิตจากไม้ยางเนื้อสนนะครับผมนะฮะซึ่งปืนนี้หรือหนังสติ๊กนี้อย่าบอกเรียกว่าปืนเลยดีกว่านะครับผมนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันคือหนังสติ๊กนะครับผมนะฮะ damage ก็กระจิตจอยลอยๆนะครับผมนะฮะ damage ก็ไม่ค่อยบีนะครับผมนะฮะ skill ก็ไม่ค่อยแรงนะครับผมนะฮะบอกตรงๆนะครับผมนะฮะตดพี่ยังมีอานุภาพทำลายล้างสูงกว่าหนังสติ๊กอันนี้อีกนะครับผมนะฮะขออนุญาตใช้คำหยาบนะคุณผู้ชมเออมาต่อกันที่ธนูงูเขียวหางไหมนะครับผมนะฮะซึ่งธนูนี้บอกเลยว่าได้อยู่นะครับผมนะฮะได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้นะครับผมนะฮะซึ่งบอกก่อนนะครับผมนะธนูนี้ตอนแรกที่มันมาใหม่ๆก็เหมือนจะนิยมใช้ดูเหมือนว่ามันจะดูดีโอ้โหมีสตงมี stun มีติดพงติดพิษนู่นนี่นั่นแต่จริงๆแล้วนะครับผมนะฮะมันค่อนข้างที่จะ combo ยากนิดนึงนะครับผมนะฮะใช้งานยากไปนิดนึงนะครับผมนะฮะแต่ก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะในเรื่องของ damage เอ่ยอะไรเอ่ยนะครับผมนะฮะอันนี้คือส่วนตัวพี่ก็ชอบนะครับผมนะน้องๆมาต่อกันที่ทางด้านของหนังสติ๊กธรรมดาธรรมดากันบ้างนะครับผมนะฮะบอกเลยว่าหนังสติ๊กนี้คือไม่อธิบายได้ไหมนะครับผมนะฮะคือแบบโอ้โหแถวบ้านอย่าเรียกว่าปืนเถอะนะครับผมนะฮะ damage ก็มีเหมือนไม่มีนะครับผมนะฮะยิงใครก็ยังไม่ตายคือแบบโอ้โหการ regen เลือดของพี่ยังจะแรงกว่าอีกครับน้องๆต่อให้ยิงกลางกระบาลเลยนะครับผมนะฮะก็เชื่อว่าก็ยังไม่น่าจะตุยเย่นะครับผมนะฮะและอันดับสุดท้ายของเรานะครับผมนะเป็นทางด้านของกีต้าบรุ๊คนั่นเองนะครับผมนะฮะมาในสายปืนนะครับผมนะบอกเลยว่าเก่ง มากๆนะครับผมนะฮะใช้กันเกินการมากเลยนะครับผมนะฮะตั้งแต่โลกแรกยันโลกสุดท้ายหรือว่าโลกที่สามของเรานั่นเองนะครับผมนะปืนนี้บอกเลยว่าติด top No หนึ่งนะครับผมในเรื่องของ damage เอ้ยนะครับผมนะฮะบอกกันก่อนเลยนะครับผมนะฮะว่ากีตาร์บุ๊กนี้นะครับผมนะมียอดการใช้งานสะสมนะครับผมนะฮะเป็นอันดับที่หนึ่งเลยนะครับผมนะฮะเป็นปืนที่มียอดการใช้งานสูงที่สุดเลยนะครับผมนะฮะถามว่าเท่าไหร่นะครับผมนะฮะการใช้งานนะครับผมนะหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมีคนใช้ไปแล้วประมาณ เจ็ดแสน กว่าครั้งนะครับผมนะฮะโอ้โหยอดโคตรเยอะเลยคุณผู้ชมฮะบอกแล้วนะครับผมนะว่ากีตาร์บุ๊กนี้ไม่ธรรมดานะครับผมนะฮะเป็นกีตาร์ที่คนใช้งานเนี่ยเยอะที่สุดแล้วนั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะเป็นยังไงกันบ้างกับคลิปวิดีโอนี้ของเรานะครับผมนะฮะกับการจัดอันดับปืนนะครับผมนะที่เก่งแล้วก็กากที่สุดนั่นเองนะครับผมนะฮะถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะคุณผู้ชมฮะและที่สำคัญเลยนะครับผมนะการจัดอันดับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะเป็นความคิดส่วนตัวของพี่ล้วนๆเลยนะครับผมนะฮะถ้าผิดถูกยังไงอย่าลืมให้อภัยกันด้วยละกันนะครับผมนะด่าได้แต่อย่าด่าแรงนะครับผมนะเดี๋ยวพี่เจ็บนะครับน้องๆโอเคในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้โหโคตรเท่
So you're still thinking.